ขอหุ้นปันผลไทยสักตัวตอนนี้ได้ไหม เพื่อนๆรู้ป่ะตอนนี้มันมีหุ้นไทยอยู่ตัวหนึ่งที่คุณปู่ Warren Buffet แอบแอบซื้ออยู่เหมือนกันนะหุ้นตัวนั้นเนี่ยคือ ThaiUnion หรือว่า TU ครับนี่แบบคนรู้น้อยมากเลยนะหุ้น TU หรือ ThaiUnion เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่ออาหารทะเลโดยเฉพาะพวกทูน่ากระป๋องแซลมอนและจริงๆเขามีธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้ชื่อ ITC และธุรกิจอาหารสัตว์ภายใต้ชื่อ TFM อีกนะครับอันนี้กำไรดีด้วยนะ ซึ่งเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท Mitsubishi Corporation เขาได้ประกาศข้อเสนอรับซื้อหุ้น TU เพิ่มใช้งบประมาณรวมกันอีก 6,600 ล้านบาท ซึ่งดีลนี้จะทำให้ Mitsubishi กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน ThaiUnion ในสัดส่วนการถือหุ้นประมาณ 20% เอ้าแล้วไหนคุณปู่ Warren Buffet อะจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ตามโพยคุณปู่มานานจะรู้ว่าคุณปู่เขาลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเยอะมาก ซึ่งคุณปู่ Warren Buffet เขาถือหุ้นในมิตซูบิชิเกือบ 10%ของทั้งบริษัทเลยแม้ว่าดีลนี้คุณปู่ Warren Buffet ก็จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใน ThaiUnion ทางอ้อม ผ่านการถือหุ้นในมิตซูบิชิด้วยค่ะ ซึ่งพอตลาดหุ้นรู้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยหุ้น TU ก็พุ่งเป็นจรวดเลยนะครับ และถ้าถามว่าดีลนี้มันดีจริงไหม สำหรับผมผมมองว่าดีลนี้เป็นดีลที่ดีมากๆสำหรับฝั่ง ThaiUnion นะครับเพราะมิตซูบิชิเขาก็ทำธุรกิจด้านอาหารทะเลอยู่แล้ว เช่นค้าส่งซาชิมิของโทโยเรโซ ฟาร์มปลาแซลมอนของเซอร์แมกอาหารสัตว์ของเพชรไลน์หรือโนซานทำอาหารสัตว์เศรษฐกิจ ซึ่ง ThaiUnion เนี่ยก็จะได้องค์ความรู้จากมิตซูบิชิมาอัปเกรดธุรกิจตัวเองหลังจากจบดีลซื้อหุ้นนี้ ซึ่งก็จะทำให้ธุรกิจ ThaiUnion โตขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นกำไรดีขึ้น แล้วก็ทำให้งบมิตซูบิชิดีขึ้นหลังจากจบดีลนี้ด้วยครับแอมินิดหุ้น ThaiUnion เนี่ยเป็นอีกหุ้นที่จ่ายปันผลดีใช้ได้เลย ตอนนี้เนี่ยได้ปันผลประมาณ 5-6%ต่อปี แถมจ่ายมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ปีติดด้วยครับ เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งจ่ายไปอีกรอบด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคิดว่าหุ้นไทยยังน่าสนใจอยู่ไหม ลองเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ